อันนี้เราจะกุ้นคอเสื้อนะคะ เส้นคอจริงๆน่ะคือเส้นนี้นะคะ อันนี้เส้นนี้พี่หงเดินล็อก ตัวนอกกับตัวในติดด้วยกัน เราจะเย็บต่ำกว่าเส้นกิ้งนะคะ อันนี้คือเส้นกิ้ง เราจะเย็บตรงเส้นนี้นะคะ ทีนี้ตอนเริ่มต้นเนี่ย เราก็จะพับผ้าตรงนี้เข้าไปไว้ข้างใน เก็บหัวผ้านะคะ แล้วก็ตัดผ้าเฉลียงเนี่ยประมาณนิ้วกระเบียด 1 นิ้วกับอีก1กระเบียดนะคะ เวลากุ้นดึงผ้ากุ้นเนี่ยให้ตึง อันนี้กุ้นโชว์นะคะ ถ้ากุ้นโชว์เนี่ยเราจะดึงให้ตึง แต่ถ้ากุ้นเพื่อหลบหัวผ้าเนี่ยเราจะให้หย่อน จะไม่เหมือนกันนะคะ ที่ให้ตึงเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยววงเนี้ยจะต้องเล็กกว่าวงนอก เน้นจับหัวผ้านะคะ จับเส้นหัวผ้าเนี่ยให้ตรงกับเส้นกิ้ง แล้วก็เราจะให้กุ้นใหญ่เท่าไหร่ก็กะจากตีนผีค่ะ ช่วงหัวไหล่เนี่ยต้องดึงให้ตึงเลยนะคะ ถ้าไม่ดึงให้ตึงเขาจะบิด พอพลิกออกมาแล้ว พอเราพับเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นริ้วนะคะ ดังนั้นต้องดึงให้ตึง ตรงนี้คือช่วงกลางหน้า เราจะเดินล็อกเอาไว้นะคะ โดยใช้กระดาษรองนะคะ แล้วก็เดินล็อกเอาไว้ เขาจะได้ห่างคงที่ตามที่เราต้องการค่ะ พอถึงตรงนี้เราก็ เดินไปอย่างนี้เลยนะคะ เพราะเราล็อกเอาไว้แล้วนะคะ เขาก็จะได้ความกว้างตามที่เราต้องการ เย็บแล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เราก็ตัดหัวผ้าค่ะ ตัดหัวผ้าแล้วทีนี้เราก็พับนะคะ พับแล้วก็จะได้อย่างนี้นะคะ จะใช้วิธีสอยหรือว่าจะใช้กด ตกล่องก็ได้ แต่ถ้ากดตกล่องเนี่ยเราจะต้องพับให้ใหญ่ออกมา ดังนั้นผ้ากุ้นเนี่ยจะต้องตัดให้ใหญ่นิ้วครึ่ง แต่ถ้าพับสอยเราก็จะพับแล้วก็ให้ริมเนี้ยพอดีเส้นนะคะ แล้วก็สอยทีๆทำได้ทั้งสองอย่างค่ะ แล้วแต่เราจะเลือกเนื้องานนะคะ ว่าเราจะสอยหรือเราจะเย็บตกล่องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วงกลางคอหน้าเนี่ยค่ะ